ตอกย้ำ
พอย่
<coughs> อยู่บ้านนอน คือบ่ไกลปานใดนะ
ำอาจารย์อาจารย์สมศรีไปอยู่บ่
ได้ล่ะ
ฮะ
โอ้ยังวะ สิบมันกัด
อ่านิมนต์เด้อนิมนต์เด้อ
จะบ่เบิดทานก่อนบ่เนาะนี่เนาะ
อ่าเรา อ่าจัดเข้าไปเด้อไปเด้อมันได้หัตถบาท คุณทั้งหน้า นับจำนวนภิกษุเพิ่นนับจำนวนวัดเด้อครับมื้อนี้
มามามา
เราโอ้ดังทั้งสองอยู่
บากน้อย
อ้าวอ้าวอ้าว
อ่าน นี่นี่นี่เออ อ่านตามบัตรโดมีเท่าไหร่จำนวน
อ่าเดี๋ยวผมสิอ่าน จำนวนพระแต่ละวัดด้วยครับคันวัดใดบ่มีชื่อหรือว่าตัวนี้เจ้าคณะอำเภอเจริญศิลป์เพิ่นจะ ถวาย ปัจจัย ทำบุญ จักหน่อยคือเก่าแล้วว่าซั่น ก็เลย เช็คจำนวนตามปกติเอาล่ะ วัดทุ่งสว่างสาม วัดป่าดอนมวยสิบสอง วัดศรีสะอาดสี่ วัดป่าท่าสะอาดห้า วัดป่าโคกศรีห้า
ยับขึ้นมานะยับขึ้นมาอีก
วัดหนองไผ่สี่
ยับมาอีกปู
วัดป่าดงหินห้อมสาม วัดศรีชมพู่เก้า วัดธรรมิการามสาม วัดสุวรรณธารารามแปด วัดป่าคำเจริญสี่ วัดป่าบรรทงเจ็ด วัดป่านนทศาสตร์หก วัดศรีศรีกมโลวาสหก วัดวังตาดทองหนึ่ง วัดสิริพันธวงศ์สี่ วัดป่ารังสีเจริญธรรมสอง วัดป่าศรีน้องอินหก วัดป่าบันทอนสอง วัดป่าสวนบุญหนึ่ง วัดสามัคคีพัฒนาหก วัดป่าวิเวกธรรมหนึ่ง วัดป่าหนองนกเขียนสอง วัดป่าเมตตาสิริธรรมหนึ่ง วัดป่าหอยบอสี่ วัดป่าวังเทวาหนึ่ง วัดป่าสาคำเมกสอง วัดป่าโคกค้อนดอนงวยสาม วัดป่าหอยข้าวหลามหนึ่ง วัดป่าหนองกุงหก
ผู้กระแต ผู้กระแตผู้กระแตได้ผู้กระแต
กำลังมา
ฮะจักองค์จักองค์
ฮะ ดงบากน้อยอีก
เออดงบากน้อย
วัดบวกดงบากน้อยอีกองค์หนึ่งได้
ผู้กระแตอีก
วัดป่าดงพระราชบวกเขาอีกสอง
ผู้กระแตอีกสองบ่ หนึ่ง เออหนึ่งหนึ่งหนึ่ง หนึ่งคือเก่า
แต่หนึ่ง บวกเขาลดได้หน่อยแล้วแต่หนึ่ง ดงพระราชสองเนาะ
นาฬิกาบ่ตรงบ่คือสิบสองหาสิบแปดละบัด คือจะ
มีมีวัดใด
เอาวัดใดที่
บ่มีซื้ออีกบ่ครับ
วัดใดที่มาแล้วบ่ บ่มีซื้อนะบอกเด้อ
ร่วม
นับจำนวนพระลงอุโบสถซะก่อนอ่าเรื่องอื่นจังว่ากันดอกนะ
จาก เท่าใดละท่านนะ หนึ่งสองหก
หนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบหกรูปเนาะเบิดแล้วแม่นว่าบัดนี้ มื้อนี้สิมีพิธีมอบตาตั้งเจ้าอาวาส วัดเอา ฮัลโหลโอ้ยบักฮัลโหลไม่เนาะ มันบังเด้ อืม บังทัศนียภาพ
นัดไม่ร้อย โอ้ดมไม่ร้อยว่านั่น
จะได้หลังจากลงอุโบสถแล้วจะได้มอบ ตาตั้งเจ้าอาวาส ให้เจ้าคณะอำเภอเพิ่นอ่านแล้วก็มอบอ่าได้นิมนต์ครูบาอาจารย์เจริญชัยมงคลคาถา เพื่อเป็นสิริมงคล มันสิป้อนให้รถก็คือสินั่นโพด <laughs> ใช่ล่ะครูอาจารย์เพิ่นอยู่ไสล่ะนั่งอยู่ไส พูดบ่ หกหกรูปเนาะอ่ารวม เออมาบาลีมานับบัดเด้
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหก
อ่านดูกัน
ชวีสะ
ใส่ไป
ตะยุตระวา
ช วี ฟันหน่อย ชวี สัต ชวีสัตยุตระ
ชะ
ยับเข้ามาเด้อครูบาเด้อบัดนี้ข้างใต้
วีสะ ยุต วีสัตยุตระ
ยับขึ้นมาได้หัตถบาทเทิงๆจังน้อย
ชับวีสัตยุตระ
อ่าจะอยู่ห่างกันเด้บ่ได้เด้
วีสัต
อืม
อีกไม่สององค์
เออเอา บ่ยับขึ้นมาอีกยับขึ้นมาอีกเทิงๆนะ เอากระเป๋ามาแล้วแม่ ก็สิว่าเน้นดินี่มานั่งอยู่ บ่มีสังฆาว่าเน้นบ่ได้เลย นี่เอา ตาตั้งเจ้าวัดให้เพิ่นให้เจ้าคณะอำเภอเพิ่น อ่าเพิ่นอ่านไว้ท่า
ขึ้นมาสมใจขึ้นมาแต้มมามาแต้มมาโลดเพิ่นบ่มามาโลด
แย่มัน
มามามา มาผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่ง มามามา เออนั่งโลดทั้งในก่อนท่าน ไปแต้มเอาเลย
เอาเออนั่นล่ะยับขึ้นมายับขึ้นมาเทิงๆเบิ่งอีก
มาแม่บ้านนี่ มาแต่วัดศรีชมพูนั่นนะครับมันหยับยากแน่นอน
เป็นยุ่ง
วัดศรีชมพูเขาหยับยากอีหลี ชาวบ้านเพิ่นง่วงเลยเด้บ่เอ่ยชื่อวัดเพิ่น
อันของของไม่ออกเขียว เพิ่นโอนมาเมื่อเช้านี้เพิ่นลืมว่าซั่น เอาใส่ที่นั่นให้ตุเต้
ใส่จัดใส่เรียบร้อย
อืมบ่อันเที่ยหน้าว่าได้ว่าเอาไปต่างหากดอก
บ่สมบ่
อ่ะบ่มันพอดีแล้วบ่บัดนี้ อานิมนต์ผม คือสิเบิดเด้อติหนึ่งร้อยยี่สิบหกรูป หนึ่งสองหก ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ คาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ แว่นตา
จะเลื่อนกับ คุบแตกเป็นหนึ่งแล้วนะ ปัญหา ว่างไรเจ้าของ
โอ้ไม่น้อยมันบ่นั่น มันคนมาหลายมันดูดกินนี่มันติ
ได้แนวเล่นดิ
มันดูด
ได้แนวเล่นไหม ที่แดงๆนะ ที่บ้านแนวเล่นมาให้ เล่น ได้แนวเล่น ได้มากกว่า
โอ้ มันฮ้อนเนาะเนาะ เอาเอาจังไง
อุโปสถากรณโตปุเบนววิทังปุปกิจังกาตปังโหติ ตันภานัสมัจจนันจะตถาปริปุจจตนันจะอาสนะปัญญาปรัญจะปานิยปริโภจนิยุปทาปรัญจะ ชันดาระหานังภิกขุนังชันดาหรนันจะเตสัญเยวะอกตุโปสถานังปาริสุติยาปิ อาหารนันจะอุตุขานันจะภิกขุงกโนนาจะภิกขุนีนโมวาโดจาติ ตัทธปริเมสุจตุสุกิเจสุปริปกิจังอิดานิสุริยาโลกสะอติตายนติปรานิตินิ ภิกขุนังวัตตังจานันเตหิสามเณเรหิปิภิกขุหิปิกตานิปรินิทิตานิหนติ ชันดาหรณปาริสุทธิหารนานิปนะอิมิสังสีมายังหัตถปาสังวิจหิตวานิสินนังภิกขุนังอภาวโตนัตถิ อุตุขานังนามาเอตกังอติกันตังเอตกังอวสิทันติเอวังอุตุอาจิคนังอุตุนิทาปนาสาสเนเหมันตากิมวะวัสสานังวะเสนตินิหนติ อะยังเหมันโตตุอัสมินจะอุตุมหิอาทิกมาสวาเสนะดาสาอุโปสถาอิมินาปักเขนะเอโกอุโปสโทสัมปัตโต เดเวอุโปสถาติกันตาสัตตาอุโปสถาอวสิทธาอิติเอวังสเปหิอายสมันเตหิอุตุขานังทาเรตบัง
เอวัง
ภิกขุงกโนนานามาอิมัสมิงอุโปสรังเกอุโปสรัทายาสันนิปติตาภิกขุเอตกาติภิกขุนังกโนนา อิมัสมิงปะชบีสุตตระภิกขุสตังสันนิปติตังโหติอิติสัพ อิติสัพเปหิไอสมันเตหิภิกขุงกโนนาปิทาเรตบัง
เอวัง
ภิกขุนีนโมวาโดปนะอิตานิตาสังนันทิตายนาทิอิติสกรโนกาสานังปุปกิจจานังกตตานิกรโนกาสานังปุปกิจจานังปกติยาปรินิทิตตา เอวันตังนววิทังปุปกิจจังปรินิทิตังโหตินิทิเตจะปุปกิจเจสเจโสดิวะโสจาตุรสีปันนรสีสามกีนมญตโร ยาธาจาอุโปสโทจาตุดาโส ยาวติกาจะภิกขุกรรมปตาสังอุโปสถารหาจตารโรวาตโตวะอติเรกาปกตตาปาราจิกังอนัปนาสังเขนวะอนุกิตาเตจะโคหัตปาสังอวิจหิตวาเอกาสีมายังทิตาเตสัญจวิกลาโภชนาดิวาเสนาวัตุสัพพะกปติโยเจนวิจันติ เตสัญจหัตปาเสหัตปาสโตบหิกรณวาเสนวเจตโบโกจิวัจจนียปุกโลเจนะทิ เอวันตังอุโปสรกบังอิเมหิจตุหิลักขันเนหิสังกหิตังปตะกลังนมาโหติกาตุงยุตตะรูปังอุโปสรกมัสสะปตะกลตังวิดิตวาอิดานิกริยมาโนอุโปสโทสังเขนะอนุมาเนตโบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนวาตุเมภันเตสังโฆ อาจุโป สโทจตุดาโส ยะติสังฆสะปตะกลังวาปชาเคียนะธัมมังอาปัจเจยะยะธาสันตุตังภิกขุสังคิกังลาภังปริมาเมติติปาจิตยัง โยปราภิกุจานังสังคิกังลาภังปริมาตังปุกลสะปริมาปิยาปาจิตยังสหธัมมิกาวังโกอัฏฐโม โยปนาภิกุรัญโยคติยสามุทธาพิสิตสาอนิคันตาราชเกอนิกตารัตนเกปุเบอวติสังดิโตนาคีลังอติกามิยาปาจิตยังโยปนาภิกุรัตนังวารัตนะสมตังวาอัญญตระอัจฉารามาวาอัจฉาวสถาวาอุกันพิยวาอุกันหาปิยวาอุปนิคิตังวาสาเดยาปาจิติ
ปัญหาปริวาปาจิตติย
อุกันหาปิยวาปาจิตยัง
รัตนังวาปะ
รัตนะ
รัตนังวาปะ
รัตนังวาปนะรัตนะสมตังวา
รัตนังวาปะนะภิกขุนา
รัตนังวาปนาภิกุณารัตนะสมตังวาอัจฉาราเมวะอัจฉาวสเทวาอุกหิตวาวาอุกันหาปิตวาวานิคิปิตบังยาสาภาวิสติโสหริสติติอยันตถาสามีจิโยปนาภิกุสันตังภิกขุงอนาวุชาวิกาเลกมังปวิสยะอัญญตราตถารูปาจนิกากรังวิยาปาจิตยังโยปนาภิกุอัตถิมยังวาดันตะมยังวาวิสาโนมยังวาสุจิครังการาปยาเพรณกังปาจิตยัง นาวังปนาภิกุณามันจังวาปีทังวาครยะมาเนนะอทังกุลปานกังกาเรตบังสุกตังกุเลนะอัญญตระเหติมยะอตามิยาตังอติกามิยโตเชนนกังปาจิตยังโยปนาภิกุมันจังวาปีทังวาตุลนทังการาปิยะอุดานนกังปาจิตยังนิสีดานังปนาภิกุณาครยะมาเนนะปวนิกังกาเรตบังตัตริดังปมนงดีคะโซนเววิรัติโยสุกตาวิรัติยาติริยังเดียทังนสาวิรัติตังอติกามิยโตเชนนกังปาจิตยัง กันดูปฏิชาดิงปนาภิกุณาครยะมาเนนะปมานิกาการเรตบาตตริยังปมนงดีคะโซจลโสวิรัติโยสุกตาวิรัติยาติริยังเดเววิรัติโยตังอติกามยโตเชนนกังปาจิตยังวสิกาสาติกังปนาภิกุณาครยะมาเนนะปมานิกาการเรตบาตตริยังปมนงดีคะโซชาวิรัติโยสุกตาวิรัติยาติริยังอัฏฐตยาตังอติกามยโตเชนนกังปาจิตยัง โยปนาภิกุสุกตาจีวรปมนงจีวรังการาปยะติเรกังวาเชนนกังปาจิตยังตตริดังสุกตัสสะสุกตาจีวรปมนงดีคะโซนวะวิรัติโยสุกตาวิรัติยาติริยังชาวิรัติโย อิดังสุกตัสสะสุกตาจีวรปมนงรัตนะองโกนะวะโม อุริธาโคไอสมันโตเดเวนวติปาจิตยาธัมมาตันทายสมันเตปุชามิกจิตาปริสุทธาดุติยมปิปุชามิกจิตาปริสุทธาตติยมปิปุชามิกจิตาปริสุทธาปริสุทเทธายสมันโตตัสมาตุนมีเอวเมตังธารยามิ อิเมโคปนาสมันโตจตารโรปาติเนสนิยาธัมมาอุเดสังอากชันติ โยปนาภิกุญญาติกายาภิกุณิยาตระครังปวิทายะหรโตคาดานีวาโภจเนียงวาสัทธาปฏิกิเหตวาคาเดยวาภุญเจวาปฏิเดเสตปังเตนะภิกุณากรณิทังอวุโสธัมมังอปจิงสปายังปาติเดสนิยังตังปฏิเดเสมิติยา นะสัสสิตกังปตะโทวนังอัตระคเรชเดสามีดิสิกากรณียาสัมปติงสาโภชนะปฏิสังยุตตา นะชาตปานิสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานาดันดาปานิสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานะสัทธาปานิสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานะอาวุธาปานิสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานะปาดุงการุณหสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานะอุปานารุณหสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานายานกตสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานาสยานกตสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานะปาลติกายานิสินาสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานาเวทิตาสีสสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานะอุปนปิตาสีสสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานะชะมายังนิสีดิตวาอาสเนนิสินาสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานะนิเจอสเนนิสีดิตวาอุเจอสเนนิสินาสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานะทิโตนิสินาสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานะปัจฉโตกัจฉันโตปุระโตกัจฉันตสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียานะอุปาเทนะกัจฉันโตปาเทนะกัจฉันตสะกิลานาสะธัมมังเดสิสามีดิสิกากรณียาโสลสะธัมมเนสนาปฏิสังยุตตา นะทิโตอังกิลาโนอุจจารังวาปัสสาวังวาเครสามีติสิกากรณียานะหริเตอังกิลาโนอุจจารังวาปัสสาวังวาเคลังวาเครสามีติสิกากรณียาวิยาตะโยปกินโนกาอุริธาโคไอสมันโตเสขียาธัมมาตัทธาสมันเตปุชามิกจิตาปริสุทธาดุติยัมปิปุชามิกจิตาปริสุทธาตติยัมปิปุชามิกจิตาปริสุทธาปริสุทเทธาสมันโตตัสมาตุนมีเอวะเมตังธารยามิ อิเมโคปนาสมันโตสตาติกรณสมถะธัมมาอุเดสังอากัจฉันติ อุปันนุปนานังอาธิกรณานังสมถายะบูปาสมายะสมุขาปริโยดาตโบ สติมริโยดาตโบอภลหะปริโยดาตโบ ปฏิญญาตกรณงเยภุยสิกาทัสสปาปิยสิกาตินวัฏฐารโกติปุริธาโคไอสมันโตสตาธิกรณสมถะธัมมาตัทธาสมันเตพุชามิกจิตาปริสุทธา ดุติยัมปิปุจฉามิกจิตาปริสุทธาตติยัมปิปุจฉามิกจิตาปริสุทธาปริสุทเทธาสมันโตตัสมาตุนหีเอวะเมตังธารยามิ อุริทังโคอายสมันโตนิการังอุริธาจตารโรปาราจิกาธัมมาอุริธาเตระสาสังขาริเสสาธัมมาอุริธาดเวนิยตาธัมมาอุริธาติงสะนิสกิยาปาจิตยาธัมมาอุริธาดเวนวติปาจิตยาธัมมาอุริธาจตารโรปาติเดสนิยาธัมมาอุริธาเขเสกิยาธัมมาอุริธาสตตาธิกรโนสมถาธัมมาเอตกังตัสสะภะคะวะโตสุตตากตังสุตตปริยาปนังอันวัฏฐามาสังอุเดสังอากชติตถาสเบเหวะสมเกหิสมโมดมาเนหิอวิวะดมาเนหิสิกขิตปันติ
สาธุหลายเพิ่นแม่อ่า